เธอน่ารักอ่ะขอเบอร์หน่อยได้ปะ
เฮ้ย ฮะ ฮะ อะไรนะ ไม่เข้าใจ อะไรนะ อีกทีสิคะ
น่ารักอ่ะขอเบอร์หน่อยได้ปะ
อ๋อ เออ เอาไปทำอะไรคะ
ผมไม่เอาไปบูชาหรอกครับ
อ่าผมผม
ไม่ได้เอาไปบูชาครับ เอาไปโทรครับ
อ่าเฮ้ยทำไม
มาแบบคำหามเลยทีเดียว
เออทำไมพูดกับเราแบบเนี้ยเราบอบบางนะเออ
อ่าตรงนี้นะครับ
ทำไม
มันจะมีความลับเกิดขึ้น เป็นความลับสวรรค์เลย ผมกำลังจะเปิดเผยนะครับ
อ่ะ
เวลาที่เราจะเราเราจะเดินเข้าไปขอเบอร์โทรศัพท์ใครนะครับ
น้องเอิญน้องเอิญ
หลังจากที่เราบอกว่าขอเบอร์ได้ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้หญิงจะอึ้งและเงียบไป แต่ถ้าพูดจะพูดว่า
อ่า
เอาไปทำไมคะ
อ่า
เห็นปะเหมือนเมื่อกี้ ตรงเนี้ยมันจะมีช่องว่างสามวินาที นี่คือวิชาสามวินาที ซึ่งเป็นวิชาที่มาของแอป และจะเป็นวิชาที่อยู่ในแอปนี้ด้วยสามวินาทีเนี้ยผู้หญิงจะมองสารรูปคนขอ
เมื่อกี้ไม่มี replay นะคะ แต่เดี๋ยวจะมองให้ดูใหม่
โอเคสามวินาทีมีเวลาสามวินาทีสามวินาทีผู้หญิงจะมองสารรูปคนขอ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้หล่อหรือว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษอ่ะเขาจะเขาจะพิจารณาเพื่อจะบอกปฏิเสธว่าจะไม่ให้
เช็คในใจถึงตอนนี้อาจจะ เอาไปทำอะไรอะคะ เราก็มองไปด้วย มีหู มีขน <laughs> อ่ะ
อ่าถูกต้อง
แบวอะ
หยุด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 
แบวอะ
ทำไมน้องมองหูกับขนครับ
ก็มันโดดเด่น มันโดดเด่น
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่รู้จะพูดอะไรไง จริงๆอะเรารู้เขาจะไปโทรแต่เราเขินไง เราก็พูดเอาไปทำอะไรอะคะ เราก็พิจารณาไปด้วย อ่า
ซึ่งปกติ
สเปคหรือเปล่า
ปกติสามวินาทีเนี้จะถูกใช้ไปกับการคิดว่าจะปฏิเสธยังไง แต่ผมจะทำให้ดู ถ้าน้องเนี่ยมาแค่มาด้วยความมั่นใจเท่านั้นเอง
น้องเอิญ
ภายในสามวินาทีนี้
อ่า เดินเข้ามา
ตอนนี้ผู้หญิงกำลังกำลังรู้สึกว่าตัวเองอ่ะกำลังจะถูกคุกคาม ถ้าเราทำให้เขาซอฟต์ลงได้แล้วทำถ้าทำให้เขารู้สึกว่าไม่ถูกคุกคาม เขาจะให้เพียงพูดบางประโยคด้วยความมั่นใจและ บอกว่าเรามาดี เช่น
ค่ะ
อ่าคุยกันสักครั้งได้ไหมครับ ถ้าไม่พอใจจะไม่โทรไปรบกวนอีกเลย
อ่า
รู้ซอฟต์ลงไหมครับอ่ะลองคุยกันสักครั้งได้ไหมครับ ถ้าไม่พอเอาเอาใหม่นะ เดี๋ยวจะให้เริ่มขอใหม่ ถ้าขอ อ่ะพอพอขอ พอพอขอเสร็จอ่ะภายในสามวินาทีอ่ะนายต้องดึงสามวินาทีเนี้ย ดึงมาเป็นสามวินาทีของนายให้ได้ อย่าปล่อยให้เขาคิด แค่บอกว่าขออ่า คุยกันสักครั้งได้ไหมครับ ถ้าไม่พอใจจะไม่โทรไปรบกวนอีกเลย อ่ะลองดู
อ่ะลอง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 
ขอเบอร์ใหม่ ขอเบอร์ใหม่
เออขอเบอร์หน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาไปทำอะ อะไรอะคะ
เอาไปโทรครับ ไม่คุยก็ไม่เป็นไรครับเอาไปเก็บไว้โทรตู้ก็ได้ครับ
เอาไปโชว์ตู้ก็ได้ เอาใหม่อ่ะเดี๋ยวเรามีไมค์มาเปลี่ยน วิธีการจีบแบบใหม่ ในสไตล์น้องเอิญอ่ะ เอาใหม่นะคะ เอาไปทำอะไรนะคะ
ถ้าไม่โทรไม่เป็นไรครับ เอาเก็บไว้ดูเผื่อยามเหงาครับ
ก็เก็บไว้ดูยามเหงา
อย่าไปดูยามเหงาอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกหื่นมาก
เออ ต้องทำตามคัมภีร์น้องเอิญต้องทำตามคัมภีร์คัมภีร์
โคตรโรคจิตเลย อ่ะครับพี่บอกว่า ถ้าเขาถามว่าเอาไปทำไมใช่ป่ะ ก็คุยกันสักครั้งนะครับ ถ้าไม่พอใจจะไม่โทรไปรบกวนอีกเลย ดูหล่อไหม
เออ
ถ้าอย่างนี้ถิงถิงให้ไหมขอขอมาอย่างนี้
ก็คิดนานนะคะ คิดนานก็ ก็ก็ก็อาจจะให้แต่อาจจะไม่ได้ให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ไปเลยอะไรอย่างนี้อ่า
อ่าอ่าโอเค
ต้องลองดูแต่ว่ามันอาจจะมีอะไร connect กัน
อ่า ทีนี้เนี่ย อ่าทีนี้เนี่ยทริคเนี้ยมันถูกนำไปต่อยอด ไปสู่งานวิจัยแล้วว่างานวิจัยเพื่อมนุษยชาติทีเดียว
คุณใช้คำว่าวิจัยเพื่อมนุษยชาติเลย
เราใช้เวลาหนึ่งปีทีมงานจำนวนมากคุยกับคนจำนวนมาก research ออกมาเป็นวิชาและเครื่องมือที่จะทำให้ขอเบอร์โทรศัพท์ได้และเอาชนะได้ในทุกสถานการณ์
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
ถูกต้องโดยมีเบื้องต้นเนี่ยมาจากวิชาสามวินาทีนี่แหละเดี๋ยวผมจะโชว์ว่าวันนี้เราจะเอาอะไรมาโชว์กัน
อ่า เดี๋ยวเป็นอาจารย์น้องเอิญก่อนอ่า
อ่ะเรามาดูกันดีกว่า ครับขอบคุณน้องมากครับ
ขอบคุณน้องเอ๋ยมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ น้องเอิญมีวิธีการจีบแบบน่ารักน่ารัก
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรับของรางวัลที่บูธบาทตายักษ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรับของรางวัลที่บูธบาทตายักษ์หลังหลังจากจบตรงนี้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเตรียมไว้ให้ครับ
เอาล่ะ ทีนี้ถึงอยากรู้แล้วว่าถ้าเกิดว่า
โอเค
อ่ะเรามีวิธีการพูดเทคนิคสามวินาที แต่ถ้าเกิดว่าสามวินาทีเนี่ย
ครับผม yeah
สาวๆที่หมายปองเนี่ย